แล้วก็พาชมวัด สำเภาร่ม นะครับ มี 11 หน้าต่าง ก็เห็นว่าเป็น อุโบสถที่ เรียกว่า ใหญ่มากๆ เกิดมากที่เห็นก็คือ5หน้าต่างนะครับนี่มี11หน้าต่าง แต่ว่าเป็น บทที่อลังการใหญ่ แต่ก็เสาแต่ละเสาก็ ไม่ธรรมดาต้องใหญ่ นะครับเพื่อถวายพระพุทธเจ้า ถวายพระพุทธเจ้าก็เลยเป็นโบสถ์ถ้าก็มี ปางนะครับที่เป็นนูนออกมาก็เรียกว่าสตรักโร พุทธประวัติแล้วก็ ประวัติของ พระ โพธิสัตว์เจ้านะครับเป็นพระภูริทัตบ้างเป็นพระเตมียะบ้าง นะครับซึ่งจะมาเห็นจากที่อื่นนะครับอันนี้ก็เป็น พระพรหมนะครับมาทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าครับท้าวสหัมบดีพรหม นะครับก็จะเป็นการเข้าเฝ้าฟังธรรม ในวันเพ็ญนะครับ ความสวยงาม ของสตรักโกนะครับจะไปอินเดียก็จะอยู่วัดภูฏาน จะเป็นสตรักโกก็คือ ที่นูนออกมา เห็นเป็นความชัดเจนเป็น outstanding นะครับข้างบนก็จะเป็นปาง ของพระโพธิสัตว์ที่เป็นลักษณะใหญ่ๆ เป็นขันติ วิทูรบัณฑิตเป็นอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น พระพุทธเจ้า นะครับที่นูนออกมาเป็นอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับ ที่ สวยงามนะครับยิ่งใหญ่ นะครับเป็นวัดสำเภาร่ม เราจะเห็นความ สวยงามของ สถาปัตยกรรม นะครับที่ รำลึก ไม่นึกถึงพุทธประวัตินึกถึง สิ่งที่ปรากฏในพระพุทธศาสนา ในประวัติในพงศาวดาร ในการต่างๆอันนี้ก็จะเป็นของ นางตัณหานางราคา นางอรดีธิดาพญามารนะ ที่มายั่วยวน พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วนะครับพอถึงที่ประทับพระพุทธองค์ นาฏอนงนางมารก็เอื้อมเอ่ยอดพจมานอันอ่อนหวาน ต่างอ้อยตาลขันไข แต่ละคำย้วนยวนใจให้ตึงตราด้วยมายาของหญิง ทั้งเนรมิตกายาให้หน้าอิงเป่าเพียงอวบระออหน้าพนอพเนาแนบนวลนาง พางยายโยกสะโพกยายจะไม้ตายั่วยวนพาประคอง พร้อมแย้มทุ่มปทุมทองพองราวันแต่งเบ่งบานสาร่าง ชะเอื้อนเอ่ยแล้วเอียงปางชะอ่างเยื้องแม่ชำเลืองชะม้อยชะไม้ แต่พระมุนีมิได้มีจิตยินดีแต่อย่างใด ตัดขับไล่ว่าออกไปอย่าโรราดูก่อนธิดาพญามาร อย่ามัวมาเสวราอยู่ทำไมเจ้าทั้งสามจงออกไป เราโรมในบุรุษที่ใจยังมี ราคะยังสมบูรณ์ พอกปูนคุกคุณดีตถาคตนี้ไม่มีความยินดีราคะตัณหาพัวพัน นะครับอันนี้ก็เป็นประวัติ ที่ได้ประสบพบเจอ นะครับตามนี้ได้ตรัสรู้แล้วก็นางสุชาดา ได้ถวายข้าวมัทุปายาตนะครับแต่พระโพธิสัตว์ นะครับก่อนจะอุบัติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันเพ็ญเดือน6วิสาขมาสนะครับอันนี้สุชาดา แล้วก็อันนี้ก็คือ มีพระอินทร์ หรือมีสิกขะ เทพบุตรนะครับท่านจะชอบดนตรี มาบรรเลงดนตรีดนตรีก็เป็น ธรรมะนะครับสำหรับพิณสามสายตึงเกินไปหย่อนเกินไปแล้วก็พอดี การปฏิบัติที่ตึงมากก็ไม่ดีหย่อนก็ไม่ดี ต้องพอดีนะครับอย่างนี้ก็จะเห็นแล้วก็ มีปัญจวัคคีย์ ได้มาปฏิบัติดูแลรับใช้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนต่างๆอันนี้จะเป็นการอธิษฐาน รอยบาทรอยถาดทองนะฮะที่ทำให้ ถาดทองลอยทวนกระแสน้ำ นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่อฟ้าใบระกา มีพระพุทธรูปนะครับเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ ครับหลวงพ่อใหญ่อยู่ข้างในนะครับหลวงพ่อใหญ่ บูชาหลวงพ่อใหญ่ว่าสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังสิทธิตถาคโตสิทธิเตโชเชโยนิจจัง สิทธิราโปนิรันตรังสิทธิราปังสวสิทธิเมโตเสนโตวรธรรมเมนะโตเสน โตสัทธาเนสิเววะเรโตสังอากาสิชันตูนังโตสจิตตังนะมามิหัง พุทธมะอุนโมพุทธายะวิรัตโยวิรโกนายังวิรังสาวิรัตสีวิรัตสาวิรัตโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวะโหมอุกาสะ กุอากาสะนาจาริจหิปาปังปิยังมะมะสิริโปกา นามาสโยนะมหาราโภมะอาอุนโมพุทธายะสัมปติจามิ ก็จะเป็นคาถาหลายๆครูบาอาจารย์มาใส่รวมกันนะครับนี่ก็เป็นพุทธ สไตล์ของพระพุทธรูปนะครับอันนี้จะเหมือนกับ สไตล์ของลาวไม่เน้น หลวงพ่อเหมือนกับหลวงพ่อโสธรนะ หลวงพ่อใส หลวงพ่อใส ก็จะมาจากประเทศลาว นะครับนี่คล้ายๆกันนะครับเป็นพุทธรูป ก็เรียกหลวงพ่อใหญ่นะครับปางมารวิชัย ปางภูมิสัมผัสนะแต่ว่าเสาก็ใหญ่มาก เสามีเยอะนะครับ2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 10 เสา นะครับต้องเป็น20นะครับข้างใน20ต้นมี หน้าต่าง หน้าต่างนี่ก็11หน้าต่างนะครับยังไม่เคยเห็นใหญ่ๆอย่างนี้ครับวัดสำเภาร่มนะ อันนี้ก็จะเป็น ปางเอาชนะพญามารนะครับด้วยแม่น้ำ ด้วยน้ำที่ได้ทำเอาไว้กรวดน้ำทัดปา พญามาราธิราชและเสนามารทั้งหลายกระจายกระจาย ได้รับชัยชนะนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นช่วงของ การ บำเพ็ญ บารมีนะครับช่วงอาจจะเป็น สมัย การโทนพามนะครับขออภัยอันนี้โทนพามห้ามศึกไม่ให้แย่งพระบรมสารีริกธาตุกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นปางปรินิพพานดับขันธะนะเป็นการดับพร้อมพระเบญจขันธ์นะครับของปรินิพพานของพระพุทธเจ้า มีตัวเทพเทวามาประชุมกันมากที่สุดมีพระสาวกทั้งหลาย ได้อยู่นะครับอันนี้ปราบองคุริมานผู้เป็นโจรใจบาปด้วยคำว่ายุทธนะ แล้วก็ไม่ให้องคุริมานได้ฆ่าแม่ด้วยโปรดตาอันนี้ก็จะเป็นช่วงของ การ เรียกว่าเข้าไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เรือนพิธรรมก็คือปริจัตตกมูรามิบันดุกัมประ เสรายังเป็นพุทธโสภาค นะครับโปรดพุทธมารดาด้วยความกตัญญูเป็นรูปแบบของพระพุทธเจ้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นการกลับมาโปรด นะครับเสด็จพ่อนะครับที่เมืองกบิลพัสนะอันนี้ครับก็แสดง ธรรมะให้ฟังอันนี้ก็จะ เป็นการโปรดพระสงฆ์โปรด พระมเหสีด้วยนะครับด้วย อะไรต่างๆอันนี้พระเทวทัตถูกแผ่นดินสูบนะครับเพราะว่าทำบาปหยาบช้ามากมาย แทบจะแผ่นดินก็ทนไม่ไหวต้อง ทำให้ไปสู่อเวจีมหานรก นี่ก็โปรดนะครับประยุรญาตินะครับ ในส่วนต่างๆอันนี้ก็คือโปรดน้องชายก็คือพระนันทะ นะที่แต่งงานนะครับ ที่แต่งงานแล้วก็เอามาบวชเรียบร้อย พระพุทธเจ้านะครับเป็นพี่ชายที่ดีที่สุด เป็น ลูกที่ดีที่สุด เป็นพ่อที่ดีที่สุดเป็นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ ประเสริฐสูงสุดนะครับอัคโคมัสสมิโรกัสสะเจโตมัสสมิโรกัสสะ เสโตมัสสมิโรกัสสะอายะมันติมาเมชาตินติธานิปุณพโว นะครับด้านหลังก็จะเป็นนะครับพระ ภูริทัตนะ สมัยที่เป็นพญานาคนะครับเคยเป็นพญานาคอยู่นะครับ เกิดเป็นภูริทัตรักษาศีล บารมีนะครับ ก็หลายส่วนอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของ เป็นเตมียะนะ อดทนสูงสุดเลยเป็นเนกขัมมบารมีนะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นของเนมิราชนะ ทิฏฐานบารมีก็จะเด็ดขึ้นไปบนสวงสวรรค์ ไปดูไปอะไรต่างๆมาเล่าให้คนทั้งหลายได้ฟังกันกระทำดี สร้างบารมีอะไรเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนตุวันละสาม เมตตาบารมีนะอะไรแบบเป็นปีรกยักษ์ยิงธนูนะว่าก็ใช้เมตตาบารมีไม่โกรธอะไรใครทั้งนั้นก็จะเป็นส่วนต่างๆนะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นช่วงของการตรัสรู้เอาชนะพญามาร ปางผจญมารนะครับมารวิชัย นะครับมีแม่ธรณีเทววสุนธรา ได้บีบมวยผมน้ำไหลหลั่งพังพลู นะครับก็หลากหลาย ในความเป็นประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ก็เป็น ปางนาคปกนะครับก็เรียกว่ามีพญามุจริน ฝนตกตลอดทั้ง7 วันได้ปกป้องคุ้มครองพระพุทธเจ้าก็ได้เป็นอุทาน เรื่องของอัปยาปชังสุขังโลเกกันไม่เบียดกันและกัน เป็นความสุขจริงโน การสงัดและจากกามทั้งหลายเป็นความสุขจริงโน อะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องสัมมาสังกัปปะ โอ้เสาอลังการมากใหญ่นะครับตามด้วย ทองสีทองผ่องอลังการเป็น พญาหงส์หงส์ อะไรต่างๆมีเจ้าภาพนะเจ้าภาพรายไทย มีอะไรต่างๆนะครับนะโมเมสัพพเทวานังสัพพพระราชเทวานังสุริยันจะปมุญจทะสสีปโมจะเทวานังวุถุราปังภวิสติจีโวสุกโรจะมาราปังโสโรราหุเกตุจะมาราปังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรกังวินาสันติสัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมะกะระเตเจนะสัพพโสติภวันตุเม วันทามิเจติยัง สัพพังสัพพัฏฐาเนสุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสการังสัทธากายสาวาจสามนัสสเจวะวันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนทาเนคัมมเนจาปิสัพพทานะครับอันนี้ก็เป็นพุทธรูปเก่าสมัยเก่า ก็มาบูรณะใหม่นะครับพุทธรูปก็ยังคงอยู่นะครับนี่เป็น อุโบสถหลังเก่านะครับก็มีหน้าต่างเยอะเป็นทรงสำเภา เป็นวัดสำเภาร่มครับพุทธรูปยังอยู่นะครับก็เป็นตัวแทน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสงบนิ่งนะครับชนะพยามารไม่เบียดเบียนใคร น้ำใจให้ถึงซึ่งอมตะมหาปรินิพพานนะครับ จุดมุ่งเน้นของพระพุทธศาสนานำพาทุกท่านชมดังนี้นะครับ